แสน สงสาร กัณหาและอาชาลีนาชูชก มันตีเปรี้ยวไม่เอา ให้ด่วนเดิน
เอาเหอะ
กัณหาน้อยน้อย ระหอย ระเหียมนะกับปรอกนอกกับเปรีย ระหก ละเฮินเอาฟืนพระองค์ ทรงดำเนินเสด็จเดิน ตามชาลีน
สะอื้นอ่อนนะอ่อนพระองค์ เจ้าศอกทรง แน่ลงโศกีนะมาอ่อน กับข้า ผู้ชื่อชาลีนะว่าชีวิตน้องนี้นะเห็นที จะไม่คืนของ
สองเท้าน้องก็บวมเจ็บมันน้ำมันเหน็บ ในบาท บองให้บวมระบม
น้องย่างเท้าก้าวไม่ไหว ถ้าคืนเดินไปก็เห็นที จะล้มน้องอยากน้ำซ้ำหิวนมนี่ร่างกายนะระบมแน่แทบบานลาย
ฝ่ายชาลีนจึงปลอบมาน้องกันหา ว่าอย่าโศกา ลำนับกีลายถึงพี่จะอุ้ม มันก็ไม่ไหว ไอ้พรามจันไร มันคอยเตือนต
ถ้าแมี้น้องมวยพี่ก็จะมวยนะจะขอตายด้วย แม่ครูเอาสมั่ง อะไร
นะแม่ทุ่มนะชีวีเราพี่น้องทั้งสองสีว่าเวรกรรม
ตรงไหน เนี่ยเหรอ อืม
เรามีนะแต่ก่อนมานี่แหละกัณหาสั่งเออไม่ทันนะจะจบไม่เวลานะหรือก็หมด
ก็
เสร็จแล้ว และนางเมื่อเวลาหมดนะจำเป็น ต้องลาคุณยอมมาจึงจ้า ต้องขอลาก่อนนี่จงน้อม คำนับ มารับเอาพรจากอาตมา ทั้งสองเสียก่อนจากสี่ประการ
อายุแท้ฉันให้ยอมทุกคน กันแค่ร้อย
แม้จะมากหรือน้อยอย่าต่ำกว่านั
เอาวัน
้น
นั่งชวีงเนมีสีสัน
ผุดผ่องผิวพรรณดังจันทร์เพ็ญ
ว่าสุวรรณสุขาขอให้ยอมสุขขี
ให้สุขเมื่อทวีนยังวายเวร
ให้สุขดีนะดังดาวดวงเด
พลั่งให้สุขประเด็นไปเหมือนดังดวงดาว
น ให้สุขแท้ อย่าง
จงเจริญสุขเอิญยันได้โศกเศร้า
สุขจนแน่ชแรจนร่างกายแก่เท้า
อายุยอมเล่า ให้ครบจำนวน
สุขนะทั้งโลกสุขนะทั้งธรรม
สุขมาเป็นน้ำและเป็นนวล
สุขชาตินี้ให้ยอมมีครบถ้วน
สุขชาติหน้าล้วนก็ขอให้เลิศวิไล
พละกำลังก็ขอให้โยมตั้งมา
มันโสดาบันนะผู้ยิ่งใหญ
ด้ว่ยอำนาจจิตและที่รูปนิมิต ถวายฝากโยมเข้าไว้ ให้ท้าวร
ว่าอิทธิตังแล้วละโอปัตนะทิตัง
อิทธิตังนโอลาโอปัตนะทิตา
และขอให้สมดังดังที่อวยพ
ที่ออกจากอกให้ดับโดกคลายร้อน
ร หยุดพิมพ์แลพรของงดนอกันที
ในอ่างนวสานเป็นการสิ้นสุด
ในย่อนาสมมุตินะจบหอนไว้เพียงนี้ ให้มหาโสภณท่านเทศแลลาต่อและเห็นเฉพาะกันที ลายอมวันนี้ต้องลายอมนะทุกคน
วันหน้าวันใหม่เออเพื่อจะไป เยี่ยมฉันน่าจะขอบอกกันให้โยมทราบสักคนน่าจะบอกชื่อวัดนะและนามตำบลและเพื่อคุณโยมจะดลนะเชิญไปถามเขาดูพระมหาโสภณ สุธีโร มหาโสภณนะวสุธีโรอยู่วัดไม่ใหญ่โตชื่อวัดบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนท์ นิสัยไม่ไกล ไม่ไกลดอกนาคุณโยมทำไม สะดวกก็ที่จะขึ้นรถราทำไม สะดวกที่โยมจะขึ้นรถราโยมโทรศัพท์ล่วงหน้านิมนต์มหา ก็ได้โยมจำให้ดีนะอาจมีโชคชัยเบอร์ฉันจำไว้จำกันให้แน่นอน
อะไร
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งห้าห้า
หนึ่งห้าห้า
สองเจ็ด สองแปด
สองเจ็ดสองแปด
อย่าลืมให้ได้เลยวันที่สองเนี่ย
ข้างล่างหรือข้างบน
อ่ะ เอาแน่ไม่ได้ครับบางทีมันก็อยู่ข้างบน บางทีก็อยู่ข้างล่าง มันผัดกันขึ้นลงๆอย่างนั้นแหละ
มัน ทำไมอย่างนั้นเล่า
อ้าวก็โทรศัพท์
อ๋อเบอร์โทรศัพท์เหรอ
อ้าว
อ๋อผมคิดไอ้นั้น
อะไร
คิดว่าเบอร์มอเตอร์ไซค์
คิดไปโน่นโอ้มอเตอร์ไซค์แล้วไปอยู่ข้างบนข้างล่างเรา
เออ อ๋อเป็นโทรศัพท์มือถือ
คร
วันไหนอยู่บนกุฏิก็อยู่บนด้วย
ับ ใช่
วันไหนเดินลงมาข้างล่างก็จะมาอยู่ข้างล่างด้วย
ใช่เดี๋ยวนี้สบายแล้วโทรศัพท์มือถือ
อ๋อ ครับ
ของอาจารย์ศรีโพมีไหมครับ
ก็มีครับ
เบอร์อะไรครับ
เก้าศูนย์เก้าหกหกห้าศูนย์ครับ
ศูนย์แปดอะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
อ่า อะไรต่อ
พูดได้ครั้งเดียว
อะไรอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
โอ้ หลอกโยมนี่อย่างเงี้ย
ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสองเก้าไม่ใช่เก้าสองเก้านะ
อ่าฮะ
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
ครับ หกหกห้าหนึ่งไม่ใช่หกหกห้าศูนย์โยม
หกหกห้าศูนย์
ครับ
นะถ้าโยมก็กลับไปก็วิ่งศูนย์นะโยมนะ
เฉียดไปเฉียดมาอยู่ตรงนี้นะ
หากมีนะศรัทธาให้โยมไป นิมนต์นะก่อนจากโยมไปก่อนจากโยมไป อาจารย์ศรีโพกับมหา จะได้อะไรนะเอาไว้ดูต่างหน้า เพื่อเป็นนะของขวัญวันลา เพื่อเป็นของขวัญวันลานี่คุณยอมวัดปิ่นแก้วจ้า ขอฉันอีกสักคนละใบ ก็เถิดแม่แบงใบ บางๆแม่แบงใบบางๆนี่ฉันมานั่งหนาวอกเปรียบเหมือนนกหนาวนายแบง อีกสักคนละใบเถิดนะแม่แบงใบ บางๆแม่แบงใบ บางบา อะ อะ อาง นั่ง กันเป็นแถวแถว หมดตัวกันแล้วหรือยัง
อย่ามัวแต่ฟังโสพลสีโพเขาร้อง
ประเดี๋ยวโยมพี่โยมน้องจะต้องเป็นลม
จริงหรือไม่จริง
ไม่ขอทวงติ่งนี่เป็นคำมั่นสัญญา
ถ้าเชื่อคำฉันนี่มันก็เข้าตำรา
หมดตัวขึ้นมาอย่าด่าพระก็แล้วกัน โอ้
เหมือนออสโฟเอสเมื่อคืนนี้เลย
ไม่ได้เอานามบัตรมาลืม
สาธุสาธุโมทนา
เอ่อ อ๋อ
ญาติโยมที่มีศรัทธาทุกท่านทุกคนนะโยมนะ
ศูนย์แปดสี่โยมหนึ่งห้าห้าสองเจ็ดสองแปดจ้ะ
ดี <laughs> สาธุโยม
อ่า อ่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยจดโยมเดี๋ยวลงมานะ โย
ครับ
มอยากได้แก้วก็ขอให้แก้วมากองโยมอยากได้ทองให้ทองนะเต็มบ้านถ้าโยมซื้อหวยก็ขอให้รวย รางวัลมีเงินเป็นละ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 ล้าน เจ้าหนอ คุณโยมลาภยศที่โยมต้องการให้ย่างยืนนานอย่าเซ อย่าล้มนะให้สุขแน่หรือไทยและสบายใจ โยมให้ชื่นอารมณ์ในนฤดีละขอให้ชื่นอารมณ์เอ้ยในฤดีละขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีทำบุญวันนี้ละขอให้รวยขอให้รวยอย่าเจ็บอย่าป่วยขอให้รวยลูกเดียว ในอ่างนวสานกาลเป็นที่สุดนะย่อนา สมมุติจบกันเพียงเท่านี้ไม่กล่าวแลอื่นต่อ เพราะมันเย็นเต็มที นะ ขอให้โยมจงสุขี โชคดีกันหมดนะ ทุกคน นะ อย่า นาน จบ